สมาคมการขายตรงไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และกรมสอบสวนคดีพิเศษ เสนอความรู้การแยกแยะธุรกิจขายตรงออกจากระบบแชร์ลูกโซ่
ครับนะฮะปัจจุบันธุรกิจแชร์ลูกโซ่ที่หลอกลวงประชาชนแต่แอบแฝงมาในรูปแบบธุรกิจขายตรงนั้นทำให้ผู้บริโภคนั้นเกิดความสับสนระหว่างธุรกิจขายตรงที่แท้จริงกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่เพราะฉะนั้นหากผู้ใดสนใจที่จะประกอบธุรกิจขายตรงหรือเป็นนักธุรกิจอิสระควรศึกษาข้อมูลการลงทุนและทำความเข้าใจ รวมทั้งศึกษาความเป็นไปได้ของกิจการนั้นๆด้วยความระมัดระวังก่อนตัดสินใจเพื่อป้องกันมิให้เกิดความเสียหายจากการถูกหลอกลวงซึ่งทางสคบนั้นได้มีระเบียบกฎเกณฑ์การขึ้นทะเบียนบริษัทขายตรงที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้ผู้บริโภคนั้นตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพและท่านสามารถ แยกแยะธุรกิจขายตรงที่แท้จริงกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ได้ง่ายๆจากข้อมูลต่อไปนี้ครับ
ปัจจุบันธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายมีหลายรูปแบบ ทั้งขายตรงที่แท้จริงและแบบแอบแฝง มีการเรียกเก็บค่าสมัครสูง สินค้าไม่มีคุณภาพ หรือไม่มีตัวสินค้าที่ชัดเจน หรืออาจมีแต่การระดมเงิน ซึ่งลักษณะดังกล่าวเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ อันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของธุรกิจขายตรงที่แท้จริงเป็นอย่างมาก ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจว่าแชร์ลูกโซ่หรือระบบพีระมิดเป็นการฉ้อโกงในการสร้างรายได้ที่ต้องหาผู้สมัครเป็นจำนวนมากเข้าสู่ระบบอย่างไม่มีสิ้นสุด เช่น นาย A ชักชวนนาย B ให้ทำธุรกิจกับบริษัท X โดยเสียค่าสมัครจำนวนหนึ่ง ซึ่งนาย A จะได้รับผลประโยชน์จากการชักชวนคนให้มาสมัครทำธุรกิจกับบริษัท และจะได้รับเงินเป็นจำนวนมาก โดยไม่สนใจการขายสินค้า เน้นการชักชวนคนเพียงอย่างเดียว เปรียบเสมือนการระดมทุนจากคนใหม่มาให้คนเก่า ซึ่งลักษณะนี้จะมีโครงข่ายเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกับพีระมิดนั่นเอง หากพบการชักชวนเช่นนี้ ให้ตั้งข้อสังเกตเลยว่าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ ซึ่งเป็นการหลอกลวง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ถูกหลอก เปรียบเทียบง่ายๆละกัน ขายตรงที่แท้จริงคือแกะขาว ส่วนแชร์ลูกโซ่คือแกะดำ สองระบบนี้มีจุดที่แตกต่างกัน สังเกตง่ายๆ ดังนี้ ธุรกิจขายตรงที่แท้จริง คุณจะเสียค่าสมัครไม่แพงเลย แล้วคุณก็จะได้คู่มือ หรือบางที่ก็จะมีสินค้าตัวอย่างเพื่อมาทำการศึกษาและทดลองใช้ ซึ่งหัวใจของการทำธุรกิจขายตรง คือผลตอบแทนจากการแนะนำสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ และการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค แต่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ ค่าสมัครจะแพง ไม่เน้นการขายสินค้า บางรายไม่มีแม้กระทั่งสินค้าให้เห็น เป็นเพียงการระดมทุน เน้นการชักจูงคนเข้าระบบ โดยอ้างถึงผลกำไรที่มากมายเกินจริง ซึ่งถ้าเราหลงเชื่อก็จะกลายเป็นฐานของระบบพีระมิดทันที เช่น การนำเงินจากนาย B ไปจ่ายนาย A และนำเงินนาย C ไปจ่ายนาย B ซึ่งการชักชวนคนต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีกระแสเงินไหลเข้ามา ก็จะสามารถจ่ายเงินต่อเป็นทอดๆได้ แต่เมื่อการชักชวนคนหยุดชะงัก การจ่ายเงินก็จะหยุดชะงักทันที ผู้ที่สมัครเข้ามาหลังๆ ก็จะไม่ได้เงินตามที่บริษัทอ้างไว้ คราวนี้มาดูกันต่อว่า สินค้าของธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่ต่างกันอย่างไร ธุรกิจขายตรงที่แท้จริง สินค้ามีคุณภาพ และที่สำคัญมีการรับประกัน หากมีปัญหาก็พร้อมที่จะคืนเงินให้ สำหรับแชร์ลูกโซ่ เน้นแต่ชักจูงคนเข้าระบบ บางทีก็เอาสินค้ามาบังหน้า ซึ่งสินค้ามักไม่ได้มาตรฐาน หากเราหลงเชื่อก็มีโอกาสมากที่จะไม่ได้รับเงินคืน ในธุรกิจขายตรงที่แท้จริง เราจะตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจในระยะยาว ต่างจากแชร์ลูกโซ่ที่สามารถรวยได้ในระยะเวลาสั้นๆ แต่จะเป็นเพียงคนที่เข้ามาในระบบแรกๆเท่านั้น เมื่อหาผู้เข้ามาสมัครต่อไม่ได้ ระบบก็จะล้มและปิดตัวในที่สุด นอกจากนี้แชร์ลูกโซ่ก็มักใช้ตำแหน่งเข้ามาหลอกล่อให้คนหลงเชื่อ ถ้ามองให้ดีธุรกิจขายตรงที่แท้จริง ทั้งรายได้และตำแหน่งขึ้นอยู่กับความขยันและทุ่มเทในการทำงานของผู้จำหน่ายอิสระ หากเป็นแชร์ลูกโซ่ ใครที่หลงเชื่อก็จะใช้เงินเพื่อซื้อตำแหน่ง บางคนก็แข่งทำยอดโดยกักตุนสินค้าหรือมีการกู้หนี้ยืมสินมาจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวเลยก็มี ระบบแชร์ลูกโซ่หรือพีระมิดเป็นระบบที่ผิดกฎหมายในหลายๆประเทศ และในประเทศไทยก็มีหลายหน่วยงานที่บูรณาการร่วมกันปราบปราม เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าธุรกิจขายตรงที่แท้จริงนั้นต่างจากธุรกิจแชร์ลูกโซ่อย่างไร เรามาทบทวนกันอีกที แชร์ลูกโซ่นั้น หนึ่ง ค่าสมัครสูง เน้นการระดมทุน สอง สินค้าไม่มีคุณภาพ ไม่รับประกันและไม่รับคืน สาม เน้นการกักตุนสินค้า สี่ รายได้มาจากเงินค่าสมัคร หรือใช้เงินซื้อตำแหน่ง ห้า เป็นธุรกิจระยะสั้น บริษัทไม่มีความมั่นคง หก เป็นธุรกิจผิดกฎหมาย แต่ธุรกิจขายตรงที่แท้จริง หนึ่ง ค่าสมัครเหมาะสม พร้อมมีเอกสารหรือสินค้าตัวอย่าง สอง สินค้าดีมีคุณภาพ รับประกันคุณภาพและคืนเงินให้หากพบปัญหา สาม ไม่มีนโยบายกักตุนสินค้า สี่ รายได้มาจากการจำหน่ายสินค้าและการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค ห้า เป็นธุรกิจระยะยาวมีความมั่นคง หก แผนธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย เจ็ด ผู้ขายมีอิสระในการสร้างรายได้ เห็นไหมล่ะครับ แค่คุณสังเกตง่ายๆเพียงเท่านี้ คุณก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาหาผลประโยชน์อีกต่อไปครับ
ปัจจุบันประชาชนตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่แล้วก็สูญเสียเงินเป็นจำนวนมากค่ะ แชร์ลูกโซ่คือรูปแบบของการดำเนินธุรกรรมที่มุ่งหารายได้จากการระดมทุนโดยสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนทุกรูปแบบสูงกว่าการลงทุนตามปกติสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดหลายสิบหลายร้อยเท่าค่ะ ได้เงินปันผลจำนวนมากมายในระยะเวลาอันสั้นวิธีการของแชร์ลูกโซ่นั้นนะคะจะตั้งเป็นกระบวนการชักชวนให้คนมาเป็นสมาชิกร่วมลงทุนโดยให้ผลประโยชน์จำนวนมากจ่ายเงินปันผลให้จริงในระยะแรกเพื่อให้หลงเชื่อก่อนจะโกงเงินหนีไป และทำให้คนมากมายต้องสูญเสียเงินจำนวนมากค่ะ สำหรับบทลงโทษทางกฎหมายนะคะจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ ห้าแสน บาทถึงหนึ่งล้านบาทและปรับอีกไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่น บาทตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนอยู่ค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สมาคมการขายตรงไทย โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ดี เอส เอ ดอท โอ อาร์ จี